งานก็อีกเยอะเลยค่ะทุกคน ปู่จะทำอะไรพิถีพิถันมากค่ะ อะไรเดซ่อง วันนี้ปู่มีนัดค่ะ
มีหมา
สวัสดีค่ะ สองแสบมอมไป10รอบแล้วค่ะวันนี้ เพื่อนพ่อแกมาดูงานนะคะ มาดูบ้านที่ทำ แล้วก็มีน้องหมาด้วย
Sont gentils, hein.
เฮ้ย
Ouais, trop mignon, surtout le husky.
สองเขามียอง
C'est toi.
ลาบราดอร์ตัวนี้จะเป็นหมาเชื่องน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูงานพ่อมัดกันค่ะ ระวังนะลูก
On a tout cassé.
อันนี้เป็นชั้น2แล้ว ก็ชั้น 3
Et ça, on doit casser aussi, ça.
เอาไว้
Ouais.
โหแกจะเอาออก ทั้งหมดเลยค่ะ
En dessous, il y a quoi en dessous de ça?
Il y a des caves.
แต่ต้องทำ ด้านบนเสร็จแล้วก็มาทำชั้น2แล้วค่อยไปชั้น3ค่ะ
Waouh! Waouh! Oh la vache!
No too big อ่ะ million two <laughs> No too big million two
Ouais, c'est nothing big.
Bah, c'est grande la maison quand même. Oh, il y a un balcon.
But the thing, c'est neighbor with my father.
แค่ใกล้ปู่แกก็รีบซื้อแล้วค่ะ
Waouh! Oh, il y a un balcon.
มันแคบมากเลยอะ
Maman,
1,200,000นี่โหถ้าซื้อบ้านใหม่นี่ก็ได้แบบสวยเลยอะ
Ça, il veut tout faire aussi.
แต่ด้วย ความที่มันอยู่กลางหมู่บ้านแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ใกล้ปู่เงี้ยแกก็รีบซื้อเลย
This. He want I do new all this aussi.
อันนี้เจ้าของแกก็จะให้พ่อมัดทำทั้งหมดเลย
Waouh! Chouette.
Ça, have to take off all.
Petit papa!
โอ้ big work
Même la lampe! Vous devez enlever la lampe.
งานก็อีกเยอะเลยค่ะทุกคน แต่แกอยากได้แบบให้เสร็จก่อนคริสต์มาส อยากมาคริสต์มาสกับปู่ แต่ก็ไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่าเนาะตามติดปู่ค่ะ
Bébé carotte.
Il ne faut pas
ปู่ถอนต้นแครอทอะค่ะ
toucher, il faut juste éclaircir.
ให้มันห่างกัน ถ้ามันแน่นเกินไปนะมันจะไม่เป็นหัว
Non, il faut pas toucher là, parce que là, faut pas casser celles qui sont bonnes et puis celles parce qu'il faut choisir ici.
ปู่จะทำอะไรพิถีพิถันมากค่ะ
Mais il y en a une là-bas au fond qui est toute seule.
Ouais,
C'est bien, tu peux laisser ça comme ça.
celle-là, elle va venir grande.
Grande de chez grand. Ouais. Ça du bol d'avoir un grand jardin comme ça.
อะไรเดซ่อง วันนี้ปู่มีนัดค่ะ นัดกับทีมล่าสัตว์อะค่ะ ไป ทดสอบฝีมือค่ะ ไปยิงเป้า ก็มีกินเลี้ยงอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะแต่อบเรียกหลักเล่
Non, elle est là-dedans.
เนาะ
On est voir pour les poissons.
นี่ก็ไม่ใส่รองเท้าเลยนะ
Faut manger la joue, c'est le meilleur.
อ่ะถือไปลูกให้มันละลายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าจะทำให้กิน
Aïe, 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 tu veux tenir tout? Ou bien. Ok, tu fais gaffe de ne pas laisser tomber, mais c'est joli le truc.
อิซิเวียมา นี่มานี่เอาขึ้น
Mon papa, c'est joli le truc.
บ้านค่ะเอาขึ้นบ้าน
Mon papa, c'est joli le truc.
Ouais.
อะไรเนี่ย
Joli le truc.
ตุตระปะปะ
À tout à l'heure, ciao.
ค่ะ
Mais ça fait long pour... Maman, c'est long pour tirer ou bien?
ปู่มีนัดกับเพื่อนๆอัญญาดาร้องตามปู่ทำไม
Mon papa, tu fais combien de tirs en fait?
มาเลยเลย
Tu fais combien de tirs? Ouais? Oh!
มาเร็ว เอ็มมาถามปู่ว่าปู่จะยิงกี่นัด ปู่บอกประมาณ20 นัดบอก เดี๋ยวปู่มา ปู่เอา
อันนี้มันอะตอม
อันนี้มันอร่อยมากค่ะ ปู่ไม่อยู่ก็ทำอาหารง่ายๆค่ะ
Toi.
เส้นอุด้งค่ะ
Non, non, c'est maman.
มันก็เหมือนกับมาม่านั่นแหละ เหมือนกันเลยลูก
Non, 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 tout ciao.
อ่ะกินลูกกิน
ก๋วยเตี๋ยวเป็นอันนี้ก๋วยเตี๋ยว
นี่แหละก๋วยเตี๋ยว กินได้เหมือนกัน อร่อยมาก โอเค เมื่อวานนี้ก็แขกเต็มบ้านเลยค่ะทุกคน10 กว่าคนก็คือล้นโต๊ะเลยต้องต่อปีกออกมา แม่ก็ ยุ่งๆอะค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปไม่ได้เลยอะเพราะว่าแม่ก็อยากรับแขกให้เต็มที่อะไรเงี้ย จัดโต๊ะกวาดบ้านถูบ้าน คือกลัวจะไม่ทันเวลาแขกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่มีเวลายกกล้องเลย ก็ขอโทษที่ไม่ได้เก็บภาพมาฝากนะคะ หิวน้ำ แก้วน้ำอยู่นู้นไง
Maman, t'étais ma taille.
เอาไข่อีก
Mhm.
จะเอาไข่อีกเหรอคะ ป้าไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวมาเอาไปให้
Maman,
มาใส่น้ำ เอามาทำน้ำ โอเค เดี๋ยวแม่ทำน้ำให้เขาก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้อากาศไม่ดีฝนตกเนาะพ่อมัดทำงานช่วงเช้าไม่ได้ค่ะ แต่ช่วงบ่ายนี้พยากรณ์บอกว่าอากาศจะดีพ่อมัดลืม เครื่องมือไว้ที่บ้านนะคะ แกก็เลย ขับรถลงไปเอาอะค่ะ จากบ้านขึ้นมาบ้านปู่นี่ประมาณ 45-50 นาทีอะค่ะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นปลาที่พ่อตกได้นะคะ เขาเรียกปลาอะไรแม่ลืมชื่อไปแล้วอะค่ะ ถามว่ารสชาติอร่อยไหม เนื้อมันจืดค่ะทุกคน ไม่อร่อยเหมือนปลาแม่น้ำบ้านเราอะเนาะ ต้องปรุงเครื่องเยอะๆค่ะ อันนี้แม่ก็จะทำ ต้มซุปค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะผัดใส่ขิงใส่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันจะมีก้างค่ะ ก้างเล็กๆเยอะ ถ้าแล่อย่างนี้มันก็จะดึงก้างออกง่ายค่ะ ทำให้ผู้สูงอายุกินก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงค่ะ <laughs> ปลาชนิดนี้เมือกเขาค่อนข้างเยอะค่ะ แม่ก็จะแบบ โรยเกลือ เยอะๆ แล้วก็ขัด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 เอาเกลือขัดแล้วก็ล้างออกอะค่ะ ล้างออกให้เมือกเขาแบบ หายไปอะ ไม่งั้นก็จะมีกลิ่นคาวเนาะ เหงือกปลาอะไรก็ตัดออกค่ะ ส่วนไหนที่มัน เสี่ยงที่จะคาวนี่แม่จะตัดออกหมดเลย อันนี้เนื้อปลาแม่แล่เสร็จแล้วนะคะ แม่ก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ สักนิดหน่อย พอมีรสชาติเนาะ
Miel.
จากนั้นใส่แป้งโกกิค่ะ ใส่พอให้มันแบบติดๆนิดๆอะค่ะ เนื้อปลาที่หมักเกลือแล้วก็คลุกแป้งโกกิแม่ก็เอาลงทอดเลยค่ะ ทอดให้มันกรอบเลยเนาะเนี่ยสองแสบก็วิ่งตามปู่ไปร้านนะคะ ไปร้านไปนั่งดื่มแก้วหนึ่งจะดื่มก่อนพักเที่ยง ตอนเช้าก่อนเที่ยงตอนเย็นเนี่ย3 เวลาค่ะ ก็จะนัดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนของเขาค่ะวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวผัดปลาก่อนนะคะ อีกประมาณ 30 นาทีพ่อมัดกับปู่แล้วก็เพื่อนปู่ก็จะมากินข้าวแล้วค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน